เฮ้ยอานนท์ดูนี่ดิโหเขาถือได้มา แต่ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
ก็จะไปศาลเจ้าเมจิครับผม
แย่อยู่ทางไหนอ่ะ
คิดว่าจะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละ
แล้วนั่นไงโทริอิเราเห็นแล้วโอ้โห
เย้เรามาถึงแล้ว
เย้ <laughs> มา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 
อันนี้ก็เป็นยะไตครับผมคือร้านขายข้างทางเวลามีงานเทศกาลอะไร
อ๋อ แล้ววันนี้เขามีงานแล้ว
ถึงไม่มีงานศาลเจ้ามันก็น่าจะมีพวกนี้อยู่แล้ว
อ้าวใช่เหรอ
แต่ดูจากเพลงแล้วไม่น่าจะเป็นเทศกาลอะไรน่าจะแบบ
<laughs> มันโจะจังมา เนี่ยเรามาศาลเจ้าเราได้ยินเพลงนี้เรารู้สึกแบบเป็นญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ญี่ปุ่นเลยอะญี่ปุ่นมันต้องอย่างนี้
<laughs> โอ้ เฮ้ยนี่มันตุ๊กตาอะไรนะดารุมะ
ดารุมะดารุมะ
ทำไมตามันขาวอ่ะ
เพราะว่าเวลาเราซื้อดารุมะมาเนี่ยเราจะเอาพู่กันเขียนตามันดำข้างหนึ่งแล้วเราจะอธิษฐานว่าเราอยากทำอะไร
อ่า อ่า
แล้วพอเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราถึงจะเขียนตาให้มันดำสองข้าง
แล้วถ้ามันไม่สำเร็จอ่ะ
ก็คือตาก็จะขาวดำอยู่งั้นเนี่ยแปลว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จตามที่เราต้องการ
อ๋อ
เหมือนแรงผลักดันนิดหน่อย
นิดๆหน่อยๆใช่ไหม
ใช่แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการมีการเทศกาลก็คือยากิโซบะทาโกยากิ
อ่า อย่างเช่นร้านนี้ใช่ไหม
แล้วก็พวก ใช่แล้วก็สาวสวยๆใส่กิโมโน
ยังไม่เห็นเลย
ใช่ไม่เห็นเลย
อันนี้ให้กิโมโนะวะนั่นน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ นี่จะมาหาแล้วปะวะปกติเราเข้าทางนู้นนะ
นี่แหละเดินเข้านี่ไปเลย
เออ
เนี่ยแสงกำลังโพเพเลยตอนนี้กี่โมงครับตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เหรอตอนนี้ 4:45นะครับผม
โอ้โห มันมืดขนาดนี้สิบางทีด้วย
4 โมง 4 โมงครึ่งกว่าๆนะครับผม
แม่งเหมือนอากาศบรรยากาศเหมือน6 โมงเลยอะ
ใช่แล้วก็มีตำรวจมายืนเต็มหมดเลยทำให้กูกลัวทำให้กูใจแป้วเลยทั้งๆที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนมันจะมาตรวจอะไรกู
เอาเขาศาลเจ้าชื่อดังศาลเจ้าเมจิ
อ๋อ
อ่ะผมก็ไม่เคยมากันไม่รู้ดังว่า
ที่มันน่ากลัวมากเลยถ่ายป่า
เนี่ยบรรยากาศมันเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับ มีเสียงอีการ้องครับคาวซีโร่
ครับพี่โล
ใช่เขาขายอะไรวะโอมิยาเกะ
เรียกผมว่าอีกาเลยทีเดียว
<laughs> ครับ บรรยากาศมาครั้งแรกครับตื่นเต้นตื่นเต้น
มีต้นไม้ด้วย
ดูนี่ครับนี่คือทางเข้าให้จากโทริอิเข้าไปนะโทริอินี่หมายถึงอะไรประตูนี้
ประตูนี้คือให้เทพผ่านโทริอิมันมาจากคำว่าโทริอิรุก็คือที่ที่นกอยู่เทพเนี่ยจะมาในรูปนกก็คือจะมาเกาะบนคานนะครับผม
อ่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นเท้าไก่ฮะเกาะแก๊กพักเหนื่อยแล้วก็ไปต่อไปแล้วก็พักเทพเลยไม่รู้เหนื่อยไงใช่ไหม
<laughs> โอ้ อ้าว แต่มันก็บรรยากาศมันดูแบบเนี่ยเหมือนคุณมาเดินเที่ยวเขาใหญ่เลยไงไม่รู้ผม
แต่ว่านี่อยู่ใจกลางเมืองนะครับผม
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่ที่นี่คือที่
ฮาราจูกุครับผม
คุณไม่คิดสิว่ามันจะเป็นป่าขนาดนี้ป่าละเมาะ
ใช่ แล้วใหญ่มากๆครับผม
อะไรใหญ่อะ
หมายถึงพื้นที่ในศาลเจ้าเนี่ย
<laughs> อ๋อใหญ่เลย
อาจ จะกินพื้นที่เป็นกิโลหลายกิโลครับผม2 กิโล
อืม นี่จากที่เราดูในแมปเมื่อกี้นี่มันใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใหญ่มากครับผม
เราก็ไม่รู้เลยว่าตัว ศาลนี่อยู่ตรงไหนเลย
ใช่ครับผม เราอาจจะหลงอยู่ในนี้ก็เป็นได้
โอ้แต่แม่งน่ากลัว4 โมงนี่คือบรรยากาศ4 โมงนะ4 โมง
4 โมงเย็นนะครับผม4 โมงเย็น
โอ้โหเราก็ลองเดินไปดูกันดีกว่ามันมีอะไร
4 โมงเย็นบ้านเรานี่ตากผ้าครึ่งชั่วโมงแห้งนะครับ
ตอนนี้ก็หน้าหนาวไงแบบมืด
อ๋อ
มืดเร็วหน่อย
ไม่หน่อยอะมืดเร็วมาก
<laughs>
6 โมงเย็นนี่ถ้าถอดนาฬิกาออกไปนี่คุณนึกว่า4 ทุ่ม
ใช่แล้วมันแบบมืดตึบเลย
โอ้โหแล้วก็มีแอ๊กแอ๊กแอ๊กกากาอยู่ตลอดทาง
มันดูน่ากลัวจังวะ
นั่นดิ อาจจะไม่รีวิวนี่หน่อยเหรอ
ไหน
อ่า
เอาที่เรากินเนี่ยนะ
ใช่ไหนรีวิวซิ เด็ดมาก190 เยน
อ่า
เขาล่ำลือกันมาตามลุ่มแม่น้ำ
ใช่ครับ
ว่ามันสุดยอดมากสุดยอดไงต้ามอธิบายสิ
นี่ฮะมาพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆกระทิงแดงบ้านเราอะแต่พอกินปุ๊บเนี่ยมันแบบจะพุ่งขึ้นสมองเลยทำให้แบบเราแบบตื่นตัวตื่นเต้นเร้าใจเลย
หืม แล้วใจเลยเดียว
ใช่มันคือ Monster Energy มันจะมีสองสีฮะแต่อีกสีนึง <laughs> เราก็ยังไม่ได้ลอง
ใช่ใช่
อันนี้เรามาลองสีเขียวกันเนี่ยถ้าคุณซื้ออันนี้มาแล้วเดินเข้ามาในศาลเจ้านี่คุณเดินแข็งเข้ามาเลยดีกว่า
<laughs>
<laughs> หมายถึงแบบเราแบบมีกำลังเลยแบบ
อ๋อ
เดินแบบทั่วโตเกียวเลยอะวันเดียว
อืมกว้างแค่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะเรามี Monster Energy ที่
<laughs>
ไอ้เหี้ย tie-in แต่เขาแต่ไม่ได้ตังค์เลย
เราโฆษณาไว้ก่อนเลย
อืม
เราจะกลับไปทางไว้ คุณดู
นี่เรายังทางเข้านะผมเรายังไม่เห็นหาอะไรเลยเราเดิน นี่แค่ทางเข้านะครับ
ครับเนี่ยคุณเห็นเดินคนเดินออกมาปะล่ะ
ไกลมากครับผม
เนี่ยคือคนเดินออกมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปมีอะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเข้าไปไกลแค่ไหน
ใช่
ไกลมาก
เนี่ยคนเดินออกกับคนเดินเข้าเนี่ยมันต่างกันมากคือคนเดินออกมันเยอะมากแต่คนเดินเข้ามีแค่เนี้ย
ใช่แล้วคุณลองหันหลังไปถ่ายทางที่เราเข้ามาไกลมาก
นู่นเลยครับ นู่นเลยนู่นโทเรอีตรงนู่นเลยนู่น มันยังไกลไม่พอมันต้องไกลกว่านี้อีกตอนที่เราดูในแผนที่มันแบบลึกซึ้งมากรอบๆนี่จะเป็นป่าเขียวขจีไปหมด
อืม ใช่ แล้วเขียวไหมล่ะดูดิ เดี๋ยว ป่าทั้งนั้น
โอ้โห เอาจริงๆนะแบบ ไม่ต้องรอให้มืดก็น่ากลัว
ใช่
<laughs> โอ้โห
ไม่ถึงไม่มืดเข้ามาก็คงมืดอยู่ดีอะแบบว่า
ครับ
เงาไม้นี่แบบว่า
เอาก็ได้ร่มเย็นไงร่มรื่นนะโถมีทางเข้ากับทางออกทางเข้านี่อยู่ทางซ้ายทางออกอยู่ทางขวาเฮ้ยเขาเดินวนเวียนเทียนอะไรกันไม่รู้ข้างไหนเดี๋ยวทำไม <laughs> โอ้ยไอ้คนน้อยๆเมื่อกี้นี่มันดูเยอะมากตรงเนี้ย
มันเข้ามาจากทางอื่นไงทางที่ติดสถานีไง
อ๋อ
ทางที่เราเดินมามันไม่ติดสถานีเราเดินมาจากชินจูกุ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ดูดิโห
แต่เทอะไร
มีคนเป็นล้าน
เทอะไร
เทอะไรล่ะ
ก็เทอะไรก็ห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
อ่า
อ่า ไม่คิดว่ามุกนี้จะเล่นได้
<laughs> นี่ดูเด็กนะเด็กเซลฟี่ฮะโอ้สุดยอด
คนไทยหรือเปล่ามึงไปเล่า
ไม่รู้แต่เด็กเซลฟี่แล้ว
参拝を終えられた皆様
เราจะเดินตามเขาเข้าไปเลยเหรอ ทางนู้นไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยเดินวนมาก็ได้
ผมบรรยากาศดูคึกคืนขึ้นมาทันทีเลยครับตอนนี้จากที่เราเดินเงียบเหงา
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอานนท์ดู คุณนั้นดูคุณนั้น
คุณไหนคุณไหนคุณไหนหลายคุณ
นั่นไงกระเป๋าอาดิดาสนั่น ใส่หมวก นั่นไง
ไปเลยพุ่ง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 
เห็นข้างหลังก็แบบ <laughs> อ้าวโอมิยาเกะไอ้ทางคือเราเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อคนละร้าน <laughs> นึกว่าเดจาวู
เฮ้ยแล้วนี่มันก็ทางออกเลย
เอ้า
อ้าวจับเลย
ไม่เรายังไม่ได้เข้าเลยเราจะออกได้ยังไง
เบาๆเสียงเบาเสียงเบามึงตะโกนทำไมเรา
เราต้องเข้าไปก่อน
เออมึงพูดเบา
เอาไงดิ
ไม่เดี๋ยวนี่ทางพูด
มันออกแล้วอานนท์
ใช่ป่ะ
ใช่ดิ
เฮ้ย เอ้ย มันอาจจะวนเดินวนได้ก็ได้
มีตำรวจกั้นให้เราเดินไปทางนี้ด้วย
เนี่ยเราตีกรอบล้อมเราแล้วอะ
เนี่ยเขาบอกทางเข้าเนี่ย
อืม
โอ้โห ฟังเสียงเนี่ยนั้นมี BGM ด้วย
BGM ชามิเซ็งก็มา ตุ้งแนวตุ้งแนวเลยไหมล่ะ
โอ้โหแล้ว BGM ไม่คนฝาหลอนเลย สุดยอด นะเนี่ยมี
เราควรปิดกล้องก่อนไหม
BGM ฮะ
พอเจอทางเข้าแล้วเราค่อยได้มาอีกทีนึง เราเดินหลงมาตั้งนาน
ไม่เป็นไรเมมเราเยอะ120 กิก
โอ้โห
เรามาจัดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับเป็นประตูเฟี้ยวมากเลย
เนี่ยตรงนี้มันอยู่หน้าสถานีถ้ากูจำไม่ผิดประตูทางออกจะอยู่ทางซ้ายมือ
นี่คือเรากำลังจะออกไปใช่ไหมเริ่มมีแบบเปิดไฟแล้วฮะโคมไฟมีซุ้มมิโกะด้วยอานนท์ นั่นน่ะซุ้มนั้นน่ะ ใช่ป่าวะใส่ชุดขาวอะ
สามคนนั้นเห็นไหม ทางทิศ11 นาฬิกาเดินเรียงหน้ากระดานสามคนเสื้อสีน้ำตาล
11 นาฬิกาเห็นแล้วไปเลยไปพุ่งเลย
พุ่งเลย
เฮ้ยถึงแล้วอานนท์เราถึงที่ไหนไม่รู้ดูดิร้านขนม
こちらの乗車は原宿方面の最後の乗車でございます。
ข้าวบอ
เข้าไปสิ
อาจจะเหลืออะไรแล้ว ไหนซิเราไปเทกันสิ มีอามาซาเกะด้วย
โอ้ยไหนเอามาจาก
อามาซาเกะคืออะไรครับ
เหล้าหวานนะผม
มันจะเป็นประมาณไหน
ไม่เคยเหมือนกันอยากลองเหมือนกันแต่ Energy Drink กูยังไม่หมดเลย
<laughs> กินให้หมดก่อนอันนี้หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โห
อามาซาเกะเนี่ยกลิ่นมันจะคล้ายๆกับสาโทบ้านเราอะ
เหรอ
ใช่ครับมันจะเป็น
อร่อยไหมถามคำเดียว
เคยแต่ได้กลิ่นนะแต่ยังไม่เคยกินเลย
อ้าวงี้ต้องลองจ้าอร่อยแล้ว
แต่เขามันบอก เห็นเขาบอกกันว่ามันนอนแอลกอฮอล์มันจะไม่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่แต่เขามันขึ้นชื่อว่าเหล้าแต่ไม่มีแอลกอฮอล์
ก็มันร้อนอ่ะมันก็ระเหยหมดไง
อ๋อ แต่กลิ่นคล้ายๆกับสาโทบ้านเราเลย แบบหอมๆมันหวาน อย่างนั้นเลย
ยังไงก็ต้องลอง
ตอนนี้เรากำลังรออานนท์กระดก Monster Energy จีจีจี
บาดคอ
ดูดิมีสาวๆมาซื้อทากงยาโกยากิด้วยใช่ไหม สุดยอดคนเยอะมากเลยดูดิ
ยับ จับเลย
โอเคมาเราจะมารีวิวอามาสเกะกันว่ามันคืออะไรฮะเราจะ ขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษ
ถ้าอยากจะให้ขออภัยได้ไปที่บ้านผมเลยฮะ
ใช่ จะเอาดีเหรอตั้ม
ฮะ
จะเอาดีเหรอ
เอาเห็นอานนท์บอกจะจับ ใช่คนไทยจริงวะ
ไอ้คนอะไรอะไรหรอวะเขาเหมือน
เหมือนเป็นคนจีนเลยโอ้เป็นคงจริงมาหากิน
นั่นเด็ เสือผืนหมอนใบเลยอะที่ไหนก็ได้
เฮ้ยใช่เหรอ
ไอ้ ต้องซื้อแล้วมันมีโคโลเกะด้วยว่ะที่มันแหล่งล้างผลาญเงินฉันจะอยาก
ไอซาวานี่คืออะไรไม่แน่ใจแต่รู้ว่ามันเป็นแอลกอฮอล์อะไรสักอย่างแหละมันคือเหล้าอ่ะ
ไม่รู้กูซื้อแล้วไม่รู้แล้ว
ควักควักควักเร็ว
พระดำ
เหรียญบาทนี่มีถึง100 เยนไหมเนี่ย
ไม่ถึง
อ๋อ
เริ่มยาจบครับผมทุกที่ที่มีงานวัดนะครับผมเราจะเสียเงินตรงที่นั้นเยอะมาก
ครับไม่ว่าจะเป็นที่ไทยที่ญี่ปุ่นหรือที่ไหนก็ตาม
ใช่ครับผม งานวัดที่มันน่ากลัวจริงๆ
อันนี้เรามาไม่ใช่งานวัดแต่เป็นงานศาลเจ้า <laughs> ผมไม่ได้ซื้อดีกว่า <laughs> ผมรอรีวิวจากคุณอานนท์เขาเหรอ <laughs> เห็นไหม
และนี่คือสิ่งที่เราได้มาครับผมลาวหวานกับโคโลเกะครับผม
ซื้อโคโลเกะมาด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว
โคโลเกะนี่เป็นยังไงครับ
มันคือมันฝรั่งทอดครับ
อ้าวใช่เหรอ
โคโลเกะคือมันฝรั่งทอดครับ
อ้าว <laughs> เข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะคิดว่าเป็นอะไร
มันคือหมูกับอะไรสักอย่างอะไร
มันคือมันฝรั่งครับผมส่วนข้างในจะเป็นครีมเป็นปูเป็นอะไรก็แล้วแต่ของมันแต่หลักๆมันคือมันฝรั่งบดทอดครับผม
อ้าวเหรอ อ๋อมันกินคู่กันใช่ไหม
เปล่าแต่เห็นมันขายคู่กัน เลยซื้อมา
<laughs> อ๋อขายเป็นแบบแพ็คคู่ใช่ไหม
ใช่เราไปฝั่งนู้นกันเราไป test กัน
มา
เดี๋ยวก็เปิดก่อน คือเราจะเห็นข้าวมาเป็น
ไหนวะ
แบบว่าเป็นข้าวๆเลย
อ๋อมันคือน้ำข้าวใช่ไหมอย่างว่ามันคือสาโทใช่ป่ะล่ะ
อืมถ้าเป็นไปได้นะอย่าซื้อกิน
หวานบอ <laughs> ทำไมมา
มันเหมือนเอาข้าวมา เหมือนข้าวต้มเละๆใส่น้ำตาลแล้วแบบว่า
อ๋อ มันคือนอนแอลกอฮอล์ใช่ไหม
อธิบายอาจจะเข้าใจยากลองเองจะเข้าใจง่ายกว่า
ให้คนดูลองก่อนเลยกันนะมา
เออ ชัดไหม
อ๋อมันก็คล้ายๆกับข้าวต้มแต่ <laughs> เหมือน
ชัดใช่ไหมเหมือนที่กูอธิบายไหม
เอาจริงๆนะลบคำว่าซาเกะออกไปเลยดีกว่า <laughs> เป็น
เอาไปโอคายุเอาไม่โอคายุ
เออ เอาเป็นข้าวต้มหวานแล้วกัน
โอเคใช้ได้อยู่
และฝั่งนี้
เทิร์นลุงได้ไหม ผมขอเทิร์นเป็นคาราโอเกะอีกอัน
เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่300 เยน
300 เยนนะครับผม
อ๋อ
ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ100ครับผม
ไอ้แก้วเนี่ยนะ
แก้วนี้100ครับผม
ไอ้ข้าวต้มหวานเนี่ย
ใช่ครับผมอันนี้ก็ประมาณ 70-80 บาทนะครับผมคาราโอเกะ250นะครับ
โอ้ แจ๋วเลยมาคนซื้อมาแล้วคุณต้องกินข้าวต้มหวานให้หมดเลย
ไอ้เหี้ยเลย นี่เดี๋ยวที่กูใฝ่ฝัน
ไม่ดีไม่ถึงอะที่เคยได้กลิ่นมันไม่ใช่อันนี้เลยมันจะเป็นแบบสาโทเลยมันไม่ใช่ข้าวต้มอย่างนี้เลย